ครับสวัสดีครับ ขอแนะนำตัวนะครับผมนายแพทย์พิชัย ทีปภาควิสิทธิ์ ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับทาง YouTube ช่องนี้ก็จะนำเสนอเรื่อง อริยศาสตร์ 4.0 ซึ่งพวกท่านอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่า อริยสัจท่านน่าจะรู้ได้ดีนะครับ อริยศาสตร์ก็ ดัดแปลงมาจากอริยสัจ 4 นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ ยุคปัจจุบัน นะครับซึ่งอยู่ในยุคที่เราอาจจะต้อง ใช้ภาษาที่ ทันสมัยขึ้นนะครับแต่ว่า เนื้อหาจะเหมือนเดิมครับ ก็อยากจะเท้าความนิดนึงนะครับว่า ทำไมถึงเป็น อริยศาสตร์ 4.0 นะครับ อริยะเนี่ย ก็เป็นคำที่ คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับ แปลว่า เจริญรุ่งเรือง นะครับ ประเสริฐ หรือว่าพัฒนาแล้วก็ตามนะครับ ภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า Civilization นะหรือ civilize ซึ่งแปลว่าพัฒนาแล้วนะฮะเจริญแล้ว ในศัพท์ภาษาไทยก็อาจจะแปลงเป็น อารยะ นะครับ อารยะอารยันอะไรทำนองนี้ ซึ่งหมายถึงการพัฒนาแล้วที่เจริญแล้วก็ตามนะครับซึ่ง เรามักจะใช้คำผสมว่าเป็นอารยธรรม นะครับ อารยธรรมของมนุษย์ก็มีมา นานแล้วนะครับ ตั้งแต่เราคิดว่ามีบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์หรือก่อนประวัติศาสตร์ก็ตาม ก็อารยธรรมก็ปรากฏมาในนามของสิ่งปลูกสร้าง เช่นพีระมิดนะครับหรือไม่ก็เป็นเครื่องมือเช่น มีด ดาบก้อนหินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรืออารยธรรมที่เป็นวัฒนธรรม สิ่งที่ปฏิบัติสืบมานะครับ อันนี้ก็คือความหมายของอารยธรรม ทีนี้ ทำไมถึงต้องมีอารยธรรมล่ะ นะครับ ก็เพราะว่ามนุษย์มีสติปัญญามีสมอง ต่างจากสัตว์ตรงที่ว่าสามารถที่จะ พัฒนาเครื่องมือ ต่างๆขึ้นมาใช้ ซึ่งจะทำให้ มนุษย์สามารถจะพัฒนา มากขึ้นไปอีก นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอารยธรรมของเราซึ่ง พัฒนามา ถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับที่จะทำให้เราเจริญขึ้น พัฒนาขึ้น แต่นั่นเป็นการเจริญขึ้นทางวัตถุ นะครับซึ่งก็มีความจำเป็นล่ะเพราะว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกสบายกับ มนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เราพัฒนาทางวัตถุไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาทางด้านจิตใจให้ทันไปด้วย กับ ความทันสมัยของ บ้านเมืองหรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้อยู่ก็ตาม จึงเป็นที่มาของอริยศาสตร์นะครับ คำว่าศาสตร์เนี่ย หมายถึงวิทยาศาสตร์ นะครับ คืออาจจะมีศาสตร์อื่นศาสตร์โน้นศาสตร์นี้แต่ว่า ทางผมซึ่งเรียนมาทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ต้อง จำกัดความว่าศาสตร์นี้หมายถึงวิทยาศาสตร์ แล้ววิทยาศาสตร์ หมายถึงอะไรนะครับ วิทยาศาสตร์ก็คือวิชาที่ เป็นไปด้วยเหตุและผล ที่สามารถจะอธิบายได้พิสูจน์ได้ อันนั้นแหละถึงจะเรียกว่าวิทยาศาสตร์ นะครับ อารยธรรมของมนุษย์เนี่ย แต่ก่อนเราไม่ได้ใช้วิทยาศาสตร์นะครับ เราอาจจะใช้สิ่งที่เรียกว่า ปรัชญา นะครับ สิ่งที่มนุษย์ใช้ในสมัยก่อนในการวัดวิวัฒนาการของวัฒน อารยธรรมก็คือ ปรัชญา หรือมาในรูปของศาสนา หรือประเพณีวัฒนธรรมความเชื่ออะไรก็ตาม อันนั้นเป็นส่วนที่ยังไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์ นะครับ เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ย เราผ่านการ เปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์มาอย่างน้อยๆเนี่ย หลายร้อยปีนะครับโดยเฉพาะ300ปี ที่ผ่านมาเนี่ย ความเจริญทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ไปได้เร็วมากนะครับ ตั้งแต่การพบเครื่องจักรไอน้ำนะครับแล้วก็มาถึงการ การ พบเครื่องจักรที่ใช้น้ำมัน นะครับการค้นพบไฟฟ้า การค้นพบคอมพิวเตอร์ แล้วในยุค 4.0 เนี่ย ก็มาถึงการ เจริญสูงสุดทางด้าน เขาเรียกว่า ดิจิทัล นะครับ ก็คือการที่เราจะเริ่มได้ใช้ หุ่นยนต์ เราอาจจะได้ใช้ AI นะปัญญาประดิษฐ์ เราอาจจะได้ใช้ เงินบิตคอยน์นะครับหรือว่าพวก ทางด้าน ต่างๆนานาเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นปี ในศตวรรษที่ 21 เนี่ย ซึ่งเราผ่านมา 20 ปีแล้ว นะครับ ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงจน กระทบกับ แม้กระทั่งการประกอบอาชีพต่างๆในโลกเรานะครับซึ่งเราเรียกว่า Digital Disruption สิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้เราก่อนที่จะไปสู่ยุคศรีวิไล หรือยุคที่เจริญเนี่ย เราจะต้องปรับตัว นะครับ เราจะต้องปรับตัวหลายๆด้าน ทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับ ผมขอย้ำเลยว่า ในศตวรรษที่ 21 เนี่ย มนุษย์จะต้องปรับตัวทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อเข้าสู่ยุคใหม่ของอารยธรรม นะครับซึ่งเราเรียกว่ายุค ดิจิทัล ซึ่งเรียกในปัจจุบันว่า 4.0 ก็ได้นะครับ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ นะครับเพราะว่าในรอบ100 ปีเนี่ย เรามีปัญหามาก จากการเจริญทางด้าน วัตถุ และ เทคโนโลยี สิ่งหนึ่งที่ทางด้านผมได้ พบได้เจอได้คือ ความเสื่อมของร่างกาย ร่างกายมนุษย์ในรอบ100 ปีเนี่ย มีปัญหามากๆนะครับ จากยุคที่เราแข็งแรงเนี่ย เรากลายเป็นมนุษย์ที่มีร่างกายที่ไม่แข็งแรง นะครับ ง่ายๆนะครับดูว่ามีคนอ้วนตั้งเกิน 50% นะครับ คนอ้วนเหล่านี้เต็มไปด้วยโรคที่จะต้องรักษาในยุคปัจจุบันเนี่ยมากมาย นะครับซึ่งอันนี้เป็น topic หนึ่งที่ผมพูดไว้ใน Facebook นะครับของผม ในชื่อว่า ลดน้ำหนักรักษาโรคซึ่งก็ได้ทำไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นับเป็น วาระใหม่ของผมนะครับที่จะได้นำเสนอเรื่อง อริยศาสตร์ 4.0 เพื่อที่จะปรับ จิตใจนะครับ ปรับ พฤติกรรม เพื่อที่จะอยู่อย่างมีความสุขในยุค อารยธรรมใหม่ของเรา นะครับ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างที่เราใช้ปรัชญาและวิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือของเราเนี่ย ความแตกต่างก็คือว่า ถ้าเป็นปรัชญาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเหตุผลที่ยังไม่ได้พิสูจน์นะครับ เหมือนกับว่าได้ตั้งเป็นข้อสมมติฐานหรือความเชื่อที่คิดว่ามันเป็นเหตุผล นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปรัชญาในการดำเนินชีวิต นะตามศาสนาต่างๆนะครับ แต่บางอย่างก็ไม่ได้พิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับแต่เป็นความเชื่อที่เราอย่างน้อยๆก็ใช้เป็นเครื่องมือได้ นะครับ แต่ในยุควิทยาศาสตร์เนี่ย สิ่งที่บางทีถ้าระดับปรัชญาที่ยังไม่ได้พิสูจน์เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้อย่างสนิทใจหรืออย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเรื่องศาสนาเนี่ย ต้องอธิบาย ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์นะครับ ถึงจะทันสมัยและนำมาเป็นเครื่องมือในการใช้ในยุคปัจจุบัน นะครับ ทีนี้ แล้ว อริยศาสตร์มันเป็นยังไงล่ะ นะครับ อริยศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ด้านจิตใจ นะครับ ขอย้ำว่า วิทยาศาสตร์หมายถึงเรื่องเหตุและผล ที่พิสูจน์ได้ว่าจริง นะครับ ซึ่งในศัพท์เดิมเนี่ยเราใช้คำว่าอริยสัจนะครับหรืออริยสัจสี่ นะสัจจะสัจแปลว่าความจริงตามธรรมชาติ แต่เนื่องจากว่าผมต้องการให้ อธิบายในแง่ของวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนเนื้อหานะครับ เนื้อหาเดิมๆ แต่มันใช้ศัพท์ ทางวิทยาศาสตร์มา สื่อสารกับพวกเรานะครับ ในฐานะที่ผมก็เรียนมาทางสาขาวิทยาศาสตร์นะครับ หรือทางแพทยศาสตร์เนี่ยจะใกล้เคียงกับเรื่องอริยศาสตร์มากนะครับ ทีนี้ถามว่าเอ้าแล้วทำไมล่ะ ทำไมต้องมีอริยศาสตร์ในยุค 4.0 นี่ล่ะ นะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นคำถามที่มีการค้นคว้ามีการนำเสนอมาในรูปของ เนื้อหาทางหนังสือก็มีนะครับทาง YouTube ทางในวิชาการต่างๆเนี่ย เพราะ ความเจริญทาง วัตถุ มันไปไกลกว่า มันไปไกลมากๆนะครับ ทำให้เราไม่พร้อม นะครับเราไม่พร้อมที่จะอยู่ อย่างมีความสุข ในยุคศรีวิไลคือยุค 4.0 นี่แหละครับนะฮะ ยกตัวอย่างก็คือ ก็อย่างทางร่างกายเนี่ย เราพบว่าในช่วงที่มีโรคระบาด นะฮะ มนุษย์เนี่ย ส่วนที่ไม่แข็งแรงก็จะล้มตายไป นะครับ หรือแม้กระทั่งช่วงที่ไม่ใช่โรคระบาดก็ตามนะครับก็จะมีโรคจำพวกหนึ่งที่เราเรียกว่า โรค NCD นะครับ ซึ่งมนุษย์ เป็นอยู่ถึงกับ ที่ล้มตายอยู่ในแต่ละปีเนี่ยถึง 70% จากโรคกลุ่มนี้ นะครับได้แก่พวกเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคมะเร็งต่างๆนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ย มีร่างกายที่ไม่แข็งแรงในรอบที่ผ่านมา100 ปีนะครับ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอุตสาหกรรมอาหารนะครับอุตสาหกรรมเกษตร การใช้สารเคมีต่างๆเนี่ยที่ทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรง นะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าเราต้องมาทบทวนเรื่องร่างกายแต่นั่นเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับ แต่ทีนี้ทาง จิตใจเนี่ย เราเคยมีจิตวิทยานะครับวิชาจิตวิทยา เรามีทั้งวิชาจิตเวช นะครับ มีทั้งเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์ แต่ไม่เพียงพอที่จะนำมาใช้ ในยุควิทยาศาสตร์ที่เจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ นะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่า ทำไมถึง 4.0 ถึงมาในยุค ใหม่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการย้ำว่า ทั้งร่างกายและจิตใจเราไม่พร้อม ในยุคใหม่ ในศตวรรษที่ 21 นะครับ ทีนี้ เบื้องลึกของ อริยศาสตร์ 4.0 เนี่ย เมื่อเทียบกับ ทางร่างกายเนี่ยนะครับ ทางร่างกายเนี่ยเรามีการศึกษา การทำงานของร่างกายนะครับในระดับเซลล์ในระดับเมตาบอลิซึม ละเอียดลงไปเยอะเลยครับ100 ปีนี่เรา ฟื้นฟูความรู้พวกนี้ขึ้นมาอย่าง มากทีเดียวนะครับ และคิดว่ามีความนำความรู้ขนาดนั้นนะเพียงพอในระดับหนึ่ง ที่จะทำให้ร่างกายในศตวรรษที่ 21 เนี่ยมีความแข็งแรงพร้อมที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ นะครับ ในอริยศาสตร์เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับศาสตร์ทางร่างกาย ก็คือว่าได้มีการศึกษาลึกลงไปถึงกลไกการทำงานของจิต นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไข นะครับ ปัญหาทางด้านจิตใจให้มันดีขึ้นมานะครับ ผลจากการแก้หรือการศึกษาเรื่องนี้ มันจะเกิดผลดีกับมวลมนุษย์ นะครับ ที่เราจะเห็นผลชัดๆนะครับ ก็คือว่า มันจะทำให้สังคมมีความสันติสุข นะครับ ในยุค อารยธรรมอันรุ่งเรืองนี้ นะครับ เพราะว่า ศาสตร์อันนี้เนี่ย มันสามารถที่จะใช้ได้กับทุกคนในโลกนี้ นะครับ มันไม่จำกัดอยู่ที่ศาสนาใดศาสนาหนึ่ง มันไม่จำกัดอยู่ที่ว่าภาษาใดภาษาหนึ่ง หรือจำกัดว่าพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในโลกนี้ อริยศาสตร์ 4.0 จะเป็นศาสตร์ที่เป็นสากลแบบเดียวกับวิชาแพทยศาสตร์นะครับที่สามารถจะใช้กับทุกคนได้ นะครับ โดยเฉพาะ ข้อที่3เนี่ยเราเอาใช้มาบำบัดโรคทางจิตใจ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาแพทยศาสตร์นะครับ ที่เราจะต้องบำบัดโรคทุกอย่างของร่างกายของมนุษย์ นี่คือ บทคร่าวๆของอริยศาสตร์ 4.0 นะครับ ซึ่งผมจะค่อยๆทยอยนำความรู้ ตรงนี้มาอธิบายทาง YouTube อาทิตย์ละครั้ง นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่ อาจจะเรียกว่าหนักไป หรือจะเรียกว่า ยากที่ จะฟังกันยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องเล่า แล้วก็คุยกันแบบ พูดคุยกันแบบธรรมดาธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นศัพท์แสงบางอย่างนี่อาจจะ ดูฟังแล้วแปลกๆหรือว่าดูแล้วเล่นๆนะครับก็อย่าได้ถือสากัน นะครับ ก็คิดว่าวันนี้ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปอารัมภบทที่ในการนำเสนอ อริยศาสตร์ 4 ในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับ ท่านผู้ฟังทั้งหลายครับ สวัสดีครับ